โอ้โหเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย นี่คนย่างจากวง
ค่ะ
<laughs> เมนูแซ่บๆพี่น้องย่างปลาหมึกกระดองกับกุ้งพี่น้อง มาพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพอกับผมจากวงครับพี่น้องครับ หนาวหนาวๆพี่น้องช่วงเสียอากาศบ่ปานใดมา เอานี่พี่น้องครับ โอ้ ควรคน เอา <laughs> ไปจากกวงว่าติดเถอะพี่น้องเอาได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง เอาปลาหมึก กระดองนะครับปลาหมึกกระดองกับกุ้ง สีเหลืองนี่ใส่สีเหลืองไข่เลยโอ้ยอ่อนๆพี่น้องเอากุ้ง กุ้งมาก กินกับน้ำจิ้ม เอามาพี่น้องมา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  เป็นจังไหนเอากุ้งก่อนเนาะ อืม โอ้ยเท่านั้น อื้อหือหอม <laughs> หอม เออ ปลาหมึกกระดอง เอาสิพี่น้องก็ต้องหั่น อื้อหือ มากำลังร้อนๆ เฮ้ย ปลาหมึกกระดองพี่น้อง เอา เตาอยู่ข้างๆกันได้พี่น้อง <laughs> ก็ดีค่อยๆหยิบมานี่เตาอยู่ข้างๆครับ เมื่อนี้มันเป็นจังไดบ่จัง จังหนาวคักหนาวแหน่เถอะบ่เป็นจังไดบ่อากาศช่วงใดมันเข้าบ่ โอ้ อืม เบิ่ง ก็ต้องหั่นพี่น้อง ถิ่มไว้ตามมันเย็นแหน่จักนิดหนึ่ง อื้อหือ มา เบิ่งซอยซอยเบิ่งจักเอา ลองจักซอยเบิ่ง อุ้ยฮ้อน อันต้องมาจากเตาจั่งซี้ร้อนร้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันจั่งสิแซ่บ ปลาหมึกอะ เห็นยามเพิ่นย่างนำตลาด อืม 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 เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาส่งมืดๆแน่นะครับครัวจากกวงนะครับ กันมันอีกภาษาหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าสตู <laughs> สตูจากกวงนะครับสตูบ้านๆของจากกวงนะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับเอามาฝากพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วก็แจ่วซีฟู้ดแซ่บๆนะครับทุกๆมื้อนะครับที่จากกวงเอากับข้าวกับน้ำนะครับฝากพี่น้องทุกๆท่าน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับผมนะครับแล้วก็รับชมคลิปของผมทุกๆมื้อนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ